<laughs> ยุงกัดอะ ตบตบโอ้ยมันตบ ตบตบ ตบ ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะหนูไม่เคยอันนี้คืออะไรอ่ะ เอาก็มันไม่เคยเห็นอันนี้นะแม่ห้วย ไม่เคยเห็นค่ะทุกคนน้องไม่เคยเห็นอันเมื่อกี้น่ะ น้องยีนเหรอให้มาน่ะมันเป็นเหรียญปึงลงมาเลยอ่ะนั่นมาเห็นอ่ะ <laughs> ขอบคุณน้องยีนด้วยนะคะ ขอบคุณครับ อหย่างอหย่าง ค่ะ จ้างไอ้เศร้าเว้าเลยเหรอ ว้าวอันนี้มันคืออะไรอ่ะมีกลวยสองอันมีปิโป้สองอันสีส้มกับสีฟ้าแล้วก็ยิ่งประทัดออกมาปังมันคืออย่างวะ มันคืออย่างวะ ยังยังยัง ทุกคนสามารถถามอะไรนั้นได้นะคะวันนี้นั้นเปิดให้ถามได้เลยนะคะ เปิดให้ถามได้เลยนะคะ ว้าวได้อีกแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือหยังอ่ะนี่คือไม่เคยได้อ่ะอันที่ว่ามันเป็นอันปีโป้สองอันอ่ะปีโป้อันสีส้มกับปีโป้สีฟ้าแล้วมันปะทุออกมาน่ะแม่คือหยังวะ พี่ตีของยังไม่ถึงค่ะ ของถึงไป โละ ของถึงไป ของพี่ตีกะ ไม่รู้หรือยังไม่ถึง ใช่ค่ะ ยุ่งกัดเสยวะ
ไปกินไม่ได้กลับเลยกลับเลย
เสียงดังเสียงดัง เสียงดัง
มันเป็นจมไหลนี่ลูกเบา
เดี๋ยว มันคือใจอันสุดเก่าวะนี่โอม <laughs> คือใจสุดเก่าวังเว้น โอม คือใจสุดเก่าวังเว้นไปออกกำลังกายมาแล้วแต่
เอามาแล้ว
โอ้
คนห้องมีสองหลังเด้ ไอ้เปลี่ยนสุดเก่ากลับคืนมาละ ผมมาว่าเดี๋ยวเดียว มันบ่มา
<laughs> กระเป๋ากระเป๋าอันไหนคะ วันนี้ได้เสื้อเจ๊สายกับเฮียแล้วตอนแกะซองคือดีใจมากกรี๊ดลั่นห้องเลยขอบคุณครับอย่าลืมใส่มาอวดด้วยนะคะโอ้ได้ไมค์ทองคำด้วย <laughs> ได้ไหมได้ ได้ไหมได้ สายสายได้กระเป๋าแล้วใช่ไหมคะรักพี่สายนะคะกระเป๋าอันไหนคะอันสีม่วงไหน อันสีม่วงม่วงไหมคะหรือว่าอันไหน สั่งเสื้อสายแนนได้ไหมคะได้ค่ะอุ้ยเขาบ่ให้เว้าใน TikTok บ่วะแบบนี้ไหมแม่นบ่
บ่ เว้าได้เบิดล่ะ
ฉันเว้าคนเดียวแหม ห่วย ขอนแก่นหนาวไหมเมืองเลยหนาวไหมฮะโอ้แม่นเมืองเลยหนาวมาก <laughs> มึงบ่ต้องเหนียวต้องรัง เออ เออ ได้ ได้จัดให้ จัดให้ จวดจวด เอาไปใช้ลูก ไปซื้อกางเกงใน อ่ะที่มันขาดวันนั้นอะ โอ้ย แล้วก็เอาเอาไปเผื่อพี่ต้อมด้วย ที่พี่ต้อม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อ่ะจำไซส์แกได้ แล้วก็ อ่ะพี่โอม อีกตัวหนึ่ง ทั้งวงเท่าไหร่ทั้งวงเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเจ๊จ่ายเองเอาไป ทั้งวงเท่าไหร่ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรัง พี่เบสก็อยู่นี่แหละค่ะทุกคนถามหาพี่เบสทำไม พี่สายหนักเท่าไหร่คะในหนักสี่สิบ แปดค่ะ สี่สิบ ได้กันแล้วแล้วถึงกันแล้ว อันนี้ อันนี้ Snow White นะคะ อันนี้ Snow Nan นะคะ ไม่มีโบสีแดงนั้นก็เลยเอาสีขาวมาติดอู้แต่ว่ายุ่งเด้อยุ่งเด้อ เครียดแบบนี้ ฮะ เป็นยังอยู่ซื้ออะไรติ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เธอสู้นโต เธอสู้นโตฉันนะมาดังตึงเมื่อกี้ ไม่ต้องยิ้มค่ะ อยู่กับพี่เบสค่ะพี่เบส กินข้าวอยู่ค่ะเอ็นดูสิวสายแนนมานะโอ้ยอย่าว่าเถอะ นั่นสิวขึ้นทุกคน อันนี้คือไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะคะไม่ใส่เลยหน้าสดมาดูไม่เชื่อ มาดูนี่เร็ว มาดูนี่ มาดูสิวพี่มา เร็วเร็วน้องมา
เครียดแล้วเหมือนกันบ่ได้เฮ็ดหนังสือด่า
โอ้ย โอ้ยค่ะขอโทษมาหนูไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
ไม่
หนูไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่ได้ทำ
โอ้ยพี่ขอโทษหนูไม่ได้ทำหรอ โอ้ยตายแล้วมันตรงนี้มา มาตรงหลังพี่นี่มาเออหนึ่ง สอง สาม สี่ หันหลังให้ทำไม ฮะ เครียดด้วยล่ะเครียดว่าเฮาอันนั้นด้วยนะเครียดว่าเฮาว่าด้วยนะ ก็เพิ่นซูนโต๊ะเนาะสิว่าจั่งใดค่ะเบิ่งฟิลเตอร์แนมาใส่ฟิลเตอร์ เป็นไดล่ะ สดสด ทุกคน ขอบคุณครับ
เหมือนเด็กมปลายเลยทรงผม
ใส่ฟิลเตอร์ในนิดนึง หนึ่ง สอง สาม
เอ้า เพิ่นบ่เบิ่งคอนเสิร์ตกันบ่มื้อนี้
เมื่อกี้แนนไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ทุกคน
หึ
แต่แนนไม่ชอบใส่อ่ะ
วันนี้
ไม่ใส่ดีกว่า
วันนี้ไม่มีคอนเสิร์ตกันเหรอ
ขออนุญาตนะคะ ไม่ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
ทำไมมีแต่สีเขียวๆ
สีดำสายกระเป๋าเป็นรูปหัวใจรักพี่สายแนนนะคะ กระเป๋า ได้กระเป๋าเออ สีดำยังไม่ได้กระเป๋าสีดำค่ะ
นี่ใส่กระเป๋า
เธอ เธอจะเอาเงิน ปลอมมาฟาดฉันไม่ได้นะ เธอต้องเอาเงินจริงมาฟาดฉันเถอะ เธอสิไปอยู่ไกลอีหยังเดี๋ยวนี้ อยู่หันละดีแล้วฉันไม่ได้หมายความว่าอยู่ไกลแบบนั้นแต่ว่าหมายถึงว่ามันอยู่ไกล
อยากให้อยู่ใกล้
หมายถึงว่า
ซะแล้
หมายถึงมันอยู่ไกลกล้อง
ว อยากให้เขาอยู่ใกล้ เลย
มันอยู่ไกลกล้อง
อ่าเหรอ
เออ เออ
เหรอ
เออ
ของเขาแก้วเขาแล้วเนี่ย มันไหนลางแล้ว สองพัน
พูดเบาๆเหรอคะ พูดเบาๆ
อุ้ยในสิอาบน้ำได้ปะเนี่ยขึ้นหนาวเลย
พูดเบาๆน้องนอนอยู่
ผู้ใด
เพราะว่าคอยน้องนอนอยู่
ยอดพาติ
บัวน้อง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 นอนอยู่อย่าเว้าแห้ง
น้องใด
เอา เนี่ยน้องที่ว่าเบิ่งอยู่เนี่ย ลูกน้องอะนะนอนอยู่ขอบคุณน้องยีนด้วยนะคะ อย่าเว้าเสียงดัง บอกค่อยๆลองเอาดู เว้า
ค่อยๆ ค่อยๆ
ไม่ต้องพิมพ์มาให้เขารู้หรอกค่ะทุกคน เบาแล้ว เบาเบา พูดเบาเบา พี่แม่ไปเที่ยวงานใหม่หรือยังคะ เออ
อิหยัง อ๋อขอโทษขอโทษ มันติดมาแล้วนี่ม้วนอันนี้มันก็เลยเข้ามาทำ มันเขาเอิ้นว่าลูกติดพัน เดี๋ยวอยู่ลูกติดร้อยสิบ่เป็นจั่งซี้
ตั้งใจ ฉันรู้ว่าเธอตั้งใจ เธออยากดึงหัวฉันลงมันวะ
อืม
เธออยากกระชากหัว เธออยากกระชากหัวฉันนั่นวะทุกคนคะครบห้านาทีแล้วจะไปแล้วนะคะ
ป้าดเสียมันเส้นอิหยังกระดอกกระเดี่ยแท้บัดนี้ บู
ครับผม
ไปเบิ่งหมอลำบ่เฮา
มาไม่ใส่
งานใหม่เด้
ไม่ใส่ ขนาดใดเฮ้ย
ก็นกไป
มันจะโดนใจวะมันจะโดนใจวะ ครับน้องปิดแล้ว คอเสื้อมันไม่ได้ลึกมันมันมันเห็นดีวะคะนี่ <laughs> เธอตั้งใจทำฉันแบบนี้ มันก็ไม่ได้มันไม่ได้เลอะขนาดนั้นเอาออกมา
อันนอกนี่ สุภาพแล้วเรียบร้อย
โอ้ย
ดูดี ดูดีมีสถุนมาโอสกุล
ข้อเสียเธอ
ดึงข้างหลัง
อ๋อ อ๋อตรงดึงสิเนาะโอ้ยกับว่าบอกเนาะ
โอ้ เสียไม่เนี่ยนี่
ผู้ใดถาม ผู้ใดถาม
โรนัลโด
โบต้องหันดากเพิ่นเบิ่งมันบ่อยากเบิ่งดากโอ้ย
เบื้องหลัง
ก็หันมาแต่หลังบ่ต้องหันดากมา
ยังไหนวะ
เฮ็ดจังไดก็ได้มันได้แบบนั้นหันแต่หลังห้ามหันดาก เอาดากไปพุ่นเอาดากย้ำไปพุ่น
ว่าใด ว่าใด
เฮ็ดได้
ว่าใดเห็นด้วย มันไม่ได้หรอก
อย่าไปเฮียไม่รู้ตัวเฮ้ยคือหยังอะ ฮะ กูไร ได้แล้วนะคะขอบคุณน้องมากนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ขอรักทายเจ้าแหม
โอ้ยหูจักอยู่
เย้
หลักไทยแต่แรกๆพุ่นหูจักอยู่ดอก
อันแล้วอันโตพ่อแม่มันเก๊กเลยไหมเป็นอันละมันเก๊ก
บ่ มันเฮ็ดดูแล้วมุกนี่
แหละมันเก๊กแล้วเก๊กอีกก็ได้ไปเดี๋ยว
เฮ็ดดูแล้วไม่ได้กินฉันหรอก
ไม่ได้กินเลยใช่ไหม
ไม่ได้แอมฉันหรอก
เย้ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะคุณสาย ร้องเพลงอะไรอะ เธอไม่ต้องมาจับโบฉันเธออยากได้ใช่ไหม <laughs> ความคิดที่ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะที่เบสสนิทกับแนนเพราะว่าเบสเขาเป็น เขาเป็นเพื่อนสาวแนนเอง <laughs> นิ้วก้อยสิโชว์นิ้วก้อยสิโชว์นิ้ว
อะไร
<laughs> ที่เขาแบบมาจะมาเศร้าๆหัวเนี่ยนะว่าเป็นอย่างดีเขาอยากได้เขาอยากเขาอยากเป็นผู้หญิงผมยาวแบบนี้คือความฝันของเขาขนาด
หนหวยคือหยังนี่
ขนาดมีเนี่ยขนาดเนี่ยเขายังอยากได้ไปเลย เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดอกฉันมีอยู่สีเหลืองอีกอันนึงเพิ่นเอาให้ พี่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 เขาส่งมาให้
นี่สีชมพูบ่
สีชมพูมีมีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีดำเอาสีใดสีดำเธอบ่เหมาะดอกเธอต้องเอาสี สีแดง หนูส่งไปนานแล้วค่ะพี่สายส่งกระเป๋าให้ดูในแชทอืมอันไหนเนาะอันไหนเนาะอยากให้พี่เบสแต่งหญิงค่ะ <laughs> เอาเบาหนามึงดูเดี๋ยวทุกคนคะถ้าสมมติเบสแต่งหญิงโอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบ้าหน้าเธอ
มันขัดกับบุคลิกบุคลิกไม่ให้มันไม่ให้
มัน บุกอะไรนะโอ้เธอฉันปวดคอเธออย่ายืนสิเห็นว่าเจะของสูงนั่นน่ะเอา
บุคลิก บุคลิกมันไม่ได้อย่ามาแต่งหญิงอะไรอ่ะ
เธอทำอะไรกับกระเป๋าฉันดังเมื่อนี่อิหยังมันแตก
ว่าอย่างดอก
<laughs> ถ้าเป็นสิว
ติด ติดกิบวัยรุ่นเนาะอื้ออย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
<laughs>
มีดอกเนี่ย
เออ
เอ้ยอย่าอย่าเฮ็ดอย่า
โอ๊ยบริเหตุ
<laughs> เสียงดังโอ้โทษแบนบ่
เธอ
ตีค่อยๆนึงอ่ะ
มันสิแบนน้องฉันอย่าตีแห้ง
นั่นแบนอีหลีเด้ให้มันเฮ็ดแต่ดึกอันแกละจิจูใส่วีดึกอย่าแบน
อีเลียอีเลียติ
เออบ่แม่นไอ้วีดึกใส่
ดึงใส่ไผ่ดึงใส่ของแน่น่ะ
แม่น
ไปแล้วค่ะทุกคนเอาเอาเอา
คือน่ารักแท้เดี๋ยวนี้บ่ไก่
เออเออเออนี่นี่นี่ขอบคุณนะคะลืมบอกนี่ไงขอบคุณนะคะสำหรับนี่พวงกุญแจอันนี้ด้วยเนี่ยค่ะน้องว่ามันน่ารักดีมันเป็นปีมันเป็นปีเกิดแนนด้วยแล้วก็เป็นโดเรมอนที่แนนชอบด้วยนะคะแนนก็เลยขออนุญาตเอามาแต่อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกแนนอยากดึงออกอยู่แต่มันดึงออกไม่ได้นะคะ
ไปดึงออกทำไม
เอาก็มันดึงออกว่าได้ไงเนี่ยทำไมไม่เขียน
เพิ่นเฮ็ดให้อย่างดี
ทำไมไม่เขียนว่าสายเฉยๆนั่นอยากรู้แค่นั้นแหละแต่เอาเบสพ่วงมาด้วยทำไมทำไมไม่เขียนว่าสายแล้วก็หัวใจของเบสก็คือของเบสของแนนก็คือของแนนแต่ทำไมต้องเขียนแฮชแท็กสายเบสเท่าไหร่ก็ฉันบ่
เอ๊ะ
เท่าไหร่ก็ฉันบ่เท่าไหร่ก็ฉันบ่
บ่รู้ ได้
ได้แบบไหน
แบบเดียวกันนี่แหละ
บ่เสือบ่เสือ
ได้ใส่บูมันบ่เห็น
บ่ต้องเว้าเลยไปหามาให้มันเห็นเลยเฮ็ดเสีย
ขอแค่ปะขอแค่โอกาส
บ่ บ่ต้องร้องเพลงกบเกลื่อนเลยเธอเฮ็ดหายเธอเฮ็ดของเพิ่นหายฉันสิฟ้องเพิ่นว่าเบสเฮ็ดเสียเบสบ่รู้จักรักษาของ
กระดาษ มันบ่เห็นเนาะ
บ่แม่นบ่เห็นดอกเบสบ่รู้จักรักษาของ เบสชอบทำหาย เบสเฮ็ดหายเกือบทุกอันเลย
แล้วแม่ก็มักลืม
เบสกับมักลืมเบสชอบลืม มักเอานั่นเอานี่ว่างไว้แล้วก็ลืม
ก็
ขนาดเสืออยู่เชียงใหม่ก็ลืม ดีเบียงได้ใส่มือนั่นน่ะ
เสือตัวใด
เดี๋ยว เสือตัวสีขาวๆที่ว่าลองในตำนานคนอีสานมือนั่นน่ะก็ลืมเป็นคนมักขี้ลืม
อ่ะผู้ใดซื้อผู้ใดซื้อให้
แม่เปิ้ล
แล้วก็ลืมไว้โรงแรม
แล้วก็ลืมไว้โรงแรมเป็นคนขี้ลืม
เสื้อไผ
เสือเบส
ผู้ใดลืม
เบส ทุกอย่างคือเบสลืมเบสเป็นคนขี้ลืมเพราะว่า ขันสมมุติว่า มันเป็นเสือของเบสอะเบสคือบรำนำ
เพิ่นฝาก แน่นไว้
ฝากหยัง
แล้วเวทลืม
เพิ่นฝากแน่นไว้แล้วที่นี่เบสผิดตอนตรงที่ว่าเบสอะย้ายโรงแรม คันเบสบ่ย้ายโรงแรมก็บ่ได้ลืมเสือตัวนั้น ถูกบ่ ความผิดอยู่กับเบส
ของเขาอะ ของเขา
อย่ากินมั่วซั่ว
เขากินแล้วเขาก็ตั้งไว้ตรงนี้ กับ กับผมโอเคใช่ทำได้
เออ เออ
แบบขวดไม่ก็ได้
เธอเป็นคนขี้ลืมไง
มันบ่เย็น
เธอลืมไง
โอ้ย
ไปสิ ไปเลย ไป ไปเลย เดี๋ยวแนนขอคุยกับพี่ๆก่อน แนนจะให้ทุกคน อ่า แนนจะรีวิวการบีบสิวหัวนี้นะคะ
อืม yeah
<laughs> แนนจะรีวิวการบีบสิวหัวนี้ อันดับแรกนะคะ เราต้องหาอะไรแหลมๆแทงก่อน เช่น เราหยิบส้อมมาได้ใช่ไหมคะ ส้อมแหลมค่ะ เราเอาส้อมทิ่มเข้าไปในสิวอันนี้นะคะ ให้หนองมันแตก พอหนองมันแตกแล้วก็บีบค่ะ
เป็นบาทยักษ์เป็น
<laughs> แล้วก็ไปโรงพยาบาล <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน มาให้หายคิดถึงนะคะ ก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ แบตนั้นก็จะหมดแล้วตอนนี้เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเอาไปชาร์จแบตก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ นะคะ นะคะ พี่สายแขนเสื้อกว้าง อ๋อ อ่ะ กว้างเหรอคะ
จะเป็นซ่อมเนาะเจ้า
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณ
จะเป็นท่วง
เพิ่นว่าได้ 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 เพิ่นบ่ได้อีหยังได้เฮ้ย แต่เพิ่นแบบย้าน TikTok เฮาถูกแบนเพิ่นก็เลยบอกทั้งแขนเสียทั้งข้อเสือ
อืม
เข้าใจบ่ พี่ๆเพิ่นหวังดี เจอกันใหม่นะคะ บายบายค่ะ พี่เบส โอ้ย เบสอยู่นี่นะคะ
อะไรอ่ะ
มาบายบาย จะไปแล้วค่ะ ครับผม บายบายค่ะ เดี๋ยววันหลังน้องเพลงให้ฟังนะคะ วันนี้น้อง แสบคอ
อะไรเหรอ
<laughs> มันยากตัวโกง <laughs> มันยากตัวโกง บายบายนะคะทุกคน บายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ